เมื่อชายหนุ่มที่เป็นตำรวจโรคจิตได้หลงรักหุ่นยนต์สาวสวยขึ้นมาจนทำให้มันนั้นตามืดตามัวลืมลูกลืมเมียและอีกอย่างความหวังของมันก็จะเอาหุ่นยนต์สาวสวยตัวนี้มาเป็นเมียให้ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นสวัสดีวัยรุ่นยุคลุงตู่ทุกคนด้วยและหนังเก่าที่ผมจะมา spoil วันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Twilight วัยรุ่นทุกคนพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูกันเลยเริ่มเรื่องมาก็จะเจอกับไอ้พ่อหนุ่มวิลเลียมหนุ่มหล่อพ่อรวยชีวิตเพียบพร้อมโคตรชีวิตการงานก็โคตรจะดีเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยแต่ว่าเพียบพร้อมยังไม่เท่าไหร่ชีวิตครอบครัวของไอ้พี่วิลเลียมเนี่ยก็ได้แตกสลายลงแบบง่ายๆเพราะว่าชีวิตของไอ้พี่วิลเลียมนั้นก็ต้องมากำพร้าเมียก่อนวัยอันควรเพราะว่าเมียสุดที่รักของเขานั้นได้ตายจากไปโดยที่ไม่ล่ำลาเลยสักคำจนเวลาผ่านไปก็ทำให้ไอ้พี่วิลเลียมรู้สึกเหงาหงอยและคิดถึงภรรยาตัวเองอย่างมากจนความเหงานี้มันก็ทำให้ไอ้พี่วิลเลียมของเรานั้นทนไม่ไหวได้ตัดสินใจไปที่บริษัทแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าบริษัทไวไลท์บริษัทไวไลท์ก็เป็นบริษัทที่สร้างหุ่นยนต์สาวสวยนั้นขึ้นมาขายสร้างขึ้นมาขายให้กับไอ้พวกชายโสดหรือว่าพ่อม่ายขาหื่นไอ้พี่วิลเลียมก็ได้มาขอให้บริษัทไวไลท์นี้สร้างหุ่นยนต์ให้เขาตัวหนึ่งแต่แพงแค่ไหนกูก็ยอมจ่ายขอแค่อย่างเดียวได้ไหมขอให้บริษัทนี้สร้างหุ่นยนต์ผู้หญิงขึ้นมาตัวหนึ่งให้หน้าตาสวยเหมือนเมียกูแบบเป๊ะๆได้บ่ไอ้บริษัทไวไลท์ก็บอกว่าง่ายนิดเดียวเงินมาของไปเดี๋ยวกูจัดให้พอวันต่อมาวิลเลียมก็ได้มารับหุ่นยนต์โคลนนิ่งเมียของตัวเองเพื่อกลับบ้านพอวิลเลียมไม่เห็นหุ่นยนต์เมียของตัวเองนั้นก็ต้องตกใจถึงกับอุทานว่าเย็ดโดปะกระป๋องบริษัทมึงเนี่ยของจริงโคตรต่างเมียกูออกมาได้โคตรสวยดีไม่ดีสวยกว่าตัวจริงเมียกูอีกด้วยหลังจากนั้นวิลเลียมเนี่ยก็ได้รับหุ่นยนต์เมียของตัวเองนั้นเพื่อกลับบ้านพอกลับมาถึงบ้านไอ้พี่วิลเลียมเนี่ยก็รีบเปิดระบบอีน้องหุ่นยนต์ให้ทำงานทันทีและก็ได้ตั้งชื่อให้กับอีน้องหุ่นยนต์ตัวนี้ให้เหมือนกับเมียตัวเองที่ตายไปแล้วเธอมีชื่อว่าอีน้องเมเลดิตเดี๋ยวผมจะขอเรียกอีน้องหุ่นยนต์ตัวนี้ว่าอีน้องเมคนสวยแล้วกันหลังจากเปิดระบบให้กับอีน้องเมน้องเมนั้นก็ได้ทำตัวไร้เดียงสาเหมือนเด็กที่เพิ่งเกิดและวิลเลียมก็ได้ตั้งระบบใหม่ให้กับอีน้องเมให้เธอนั้นเข้าใจว่าเธอนั้นเป็นใครกันแน่เธอนั้นเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างมาทดแทนเมียเก่าของเขาที่ตายไปแล้วและข้อมูลที่ถูกป้อนเข้าไปในสมองของเธอตอนนี้นั้นมันก็คือความทรงจำของเมียเก่าของวิลเลียมที่ตายไปแล้วทั้งหมดและเมื่อความทรงจำนี้อัปเดตเข้าสมองของอีน้องเมหุ่นยนต์ตัวนี้ทั้งหมดแล้วมันก็จะทำให้วิลเลียมนั้นเหมือนได้ภรรยาของตัวเองที่ตายไปแล้วกลับมาอยู่ด้วยอีกครั้งหนึ่งพอตกกลางคืนบักขามวิลเลียมเนี่ยก็ไม่รอช้าได้ตั้งระบบใหม่ให้กับอีน้องเมหุ่นยนต์คนสวยเพราะว่าเมียเก่าของกูนั้นตอนที่มันยังไม่ตายนั้นมันไม่ชอบทำการบ้านตอนกลางคืนอย่างมากวันนี้กูก็เลยใช้โอกาสนี้ตั้งระบบให้กับอีน้องเมคนสวยมันซะเลยตั้งระบบให้อีน้องเมนั้นหลงไหลในตัวกูรักกูหลงกูตลอดไปหลังจากที่ไอพี่วิลเลียมนั้นได้ตั้งระบบใหม่ให้กับอีน้องเมเรียบร้อยแล้วทั้งคู่ก็ไม่รอช้าได้ลงมือทำการแบบูกันอย่างเมามันจนอีน้องหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถส่งไอพี่วิลเลียมนั้นขึ้นสวรรค์ชั้น7ได้อย่างมีความสุขถ้าพวกมึงอยากรู้นะว่าหุ่นยนต์กับคนมันจะมันขนาดไหนก็ไปหาดูเอาเองเด้อเดี๋ยวช่องกูจะบินพอเช้าวันต่อมาไอพี่วิลเลียมเนี่ยก็ต้องตกใจอุต้านี่มันอะไรวะเนี่ยอีน้องหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ได้ตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวรอเขาเรียบร้อยแล้วจนทำให้ไอพี่วิลเลียมนั้นรู้สึกหลงรักหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกับว่าวิลเลียมนั้นได้เมียของตัวเองที่ตายไปแล้วกลับมาอยู่ด้วยจริงๆหลังจากที่กินข้าวฝีมือของไอ้น้องเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วไอพี่วิลเลียมเนี่ยก็ได้ออกไปทำงานเหมือนกับปกติทุกวันไอพี่วิลเลียมมีอาชีพเป็นตำรวจไซเบอร์คอยช่วยเหลือพวกหุ่นยนต์ที่ถูกลักพาตัวไปทำไม่ดีไม่ร้ายเพราะว่าหุ่นยนต์ที่ถูกลักพาตัวไปนั้นจะถูกเอาไปเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ทั้งหมดทำให้หุ่นยนต์ทั้งหมดเนี่ยได้กลายเป็นหุ่นยนต์ผู้ร้ายนิสัยไม่ดี ไอพี่วิลเลียมก็เลยต้องมีหน้าที่ออกไปตรวจตาความเรียบร้อยในเมืองทุกคืนพอตกตอนกลางคืนไอพี่วิลเลียมเนี่ยก็ต้องไปเข้าเวรตามปกติเหมือนทุกครั้งและคืนนี้ไอพี่วิลเลียมก็ได้สั่งให้ไอ้น้องเมย์นั้นไปชาร์จแบตรอเขาเพื่อกลับบ้านแต่ว่าระหว่างที่ไอ้น้องเมย์นั้นชาร์จแบตอยู่ระบบความฝันก็ได้ทำงานทันทีมันก็เลยทำให้เธอนั้นไปเจอกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไอดูถ้าเรียกง่ายๆก็บักดูบักดูก็จะมีหน้าที่พาเธอนั้นไปทัวร์ความฝันเมียเก่าของวิลเลียมเพราะมันก็จะทำให้เธอนั้นซึมซับและทำตัวเหมือนเมียเก่าของวิลเลียมได้เร็วขึ้นเธอก็ได้ไปเห็นความทรงจำเก่าๆของวิลเลียมที่จัดงานวันเกิดให้กับเมียแต่ระหว่างที่น้องเมย์นั้นได้เดินเก็บความทรงจำเก่าๆของเมียวิลเลียมอยู่นั้นจู่ๆมันก็มีชายสวมหน้ากากแปลกหน้าเดินเข้ามาหาเธอหนึ่งคนเดินเข้ามามันก็ไปพูดพร่ำทำเพลงได้ยื่นกระดาษที่มีรูปนกสีแดงให้เธอหนึ่งใบแล้วมันก็ได้บอกเธอว่าเธอรู้ไหมว่าเธอนั้นมีความทรงจำบางอย่างที่หายไปและเธอนั้นก็ไม่ใช่คนรักหรือว่าเมียของวิลเลียมแต่อย่างใดและกระดาษรูปนกสีแดงที่กูให้มึงไปวันนี้มันอาจจะช่วยมึงได้เพราะเขานั้นไม่สามารถบอกความจริงทุกอย่างให้กับอีน้องเมย์รับรู้ได้ตอนนี้พอพูดจบไอ้ชายใส่หน้ากากคนนี้ก็ได้เดินจากไปโดยที่ไม่ลำลาปล่อยให้น้องเมย์กูนี่ยืนงงแล้วก็ถามตัวเองว่าไอ้อย่างวันนี้จนวันต่อมาเธอก็ได้เอารูปนกสีแดงที่เห็นในความฝันนี้มาถักเป็นหมอนพอถักหมอนเสร็จเธอก็ได้ออกไปปั่นจักรยานเล่นเพื่อชมวิวแต่พอปั่นไปปั่นมาตาก็มัวแต่ดูวิวไม่ได้ดูทางเลยสักนิดจนทำให้ไอ้น้องเมย์นั้นเกือบปั่นจักรยานไปชนผู้หญิงคนหนึ่งเขาแต่ก็ดีนะที่เธอหักหลบทันจนหัวของเธอนั้นขมำลงไปข้างทางแทนหลังจากนั้นอีป้าที่เป็นต้นเหตุเนี่ยก็ได้เข้ามาถามเธอว่าเป็นอะไรไหมเธอก็บอกว่ามึงดูสภาพกูเอาตอนนี้แล้วกันว่ากูสบายดีไหมอีป้าอีป้าก็โมโหแล้วก็บอกว่าอย่าเรียกกูป้าได้ไหมกูมีชื่อว่าหลุยส์วิทนามหลังจากนั้นอีป้าหลุยก็ได้ขอโทษเธอแล้วก็บอกว่าขอโทษจริงๆนะที่เดินขวางทางพอที่กูต้องมาขวางทางมึงตรงนี้แล้วมาเจอมึงตรงนี้เพราะกูมีเรื่องสำคัญบางอย่างจะบอกมึงให้รู้แต่ก่อนที่มึงจะควรรู้เรื่องบางอย่างที่กูบอกเนี่ยมึงก็ควรไปฟื้นความจำของตัวเองให้ได้ก่อนกูถึงจะเชื่อใจว่ามึงนั้นเป็นตัวตนของมึงจริงๆพอพูดจบอีป้าหลุยก็ได้เดินจากไปแบบงงๆปล่อยให้หุ่นยนต์อย่างอีน้องเมย์นั้นยืนงงเหมือนเดิมอีกแล้วว่าไอ้อย่างวันนี้อีน้องเมย์ก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่าทำไมถึงมีคนมาบอกให้เธอนั้นรีบฟื้นความจำเธอนั้นเป็นใครกันแน่โดยความที่สงสัยพอเธอกลับบ้านไปก็ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับวิลเลียมฟังพอวิลเลียมได้ฟังแล้วก็บอกว่าอย่าไปสนใจอีป้าหลุยเลยเป็นใครก็ไม่รู้อย่าไปเชื่อมันจู่ๆมันจะมาบอกให้เธอนั้นฟื้นความจำบ้าๆบอๆอะไรอย่าไปเชื่อมันเลยที่รักมันอาจจะเป็นพวกที่ไม่หวังดีแล้วมาลักพาตัวเธอไปก็ได้และได้จับเธอนั้นไปเปลี่ยนโปรแกรมให้กลายเป็นผู้ร้ายเหมือนในข่าวระวังตัวไปด้วยและวิลเลียมก็ได้บอกเธอว่าต่อไปนี้เธอห้ามไปหลงเชื่อคำพูดคนแปลกหน้าแบบนี้อีกและต่อไปนี้เธอจะไปไหนก็ต้องบอกให้เขารับรู้เขาจะได้ออกไปเป็นเพื่อนแต่ทว่าคำพูดทั้งหมดที่ไอพี่วิลเลียมพูดมานั้นอีน้องเมย์ก็ไม่ได้เชื่อ 100% เธอก็ได้ลองเอาหมอนรูปนกสีแดงนั้นที่ถักเสร็จแล้วเอามาให้วิลเลียมดูวิลเลียมที่เห็นหมอนที่เธอถักมาให้ก็ถึงกับขอบคุณและก็บอกว่าขอบคุณมากๆนะฉันไม่เคยได้ของขวัญแบบนี้มาก่อนเพราะปกติเมียเก่าของวิลเลียมนั้นที่ตายไปแล้วไม่เคยถักปลอกหมอนแบบนี้ให้เขาเลยสักครั้งแต่พอตอนนั้นคือระหว่างที่น้องเมย์นั้นเข้าห้องนอนเพื่อชาร์จแบตของตัวเองไอพี่วิลเลียมกูก็ได้เอาปลอกหมอนรูปนกสีแดงนี้ไปทิ้งในถังขยะซะงั้นพอวันต่อมาระหว่างที่ไอพี่วิลเลียมนั้นออกไปทำงานครั้งนี้ป้าหลุยก็ไม่รอช้าได้บุกเข้ามาหาไอ้น้องเมย์ถึงในบ้านก่อนที่เธอนั้นจะเอาความจริงอะไรบางอย่างมาบอกให้กับไอ้น้องเมย์รับรู้ว่าเธอนั้นรู้จักตัวตนของไอ้น้องเมย์เป็นอย่างดีที่สุดและเรื่องนี้มันก็ซับซ้อนเป็นอย่างมากไม่สามารถเล่าให้เข้าใจได้เธอไม่มีเวลาพอที่จะอธิบายให้กับไอ้น้องเมย์เข้าใจและรับรู้เรื่องทุกอย่างได้หมดว่าที่จริงแล้วไอ้พี่วิลเลียมผัวของเธอนั้นมันทำอะไรกับเธอไว้บ้างแต่ถ้าหุ่นยนต์อย่างไอ้น้องเมย์นั้นอยากรู้ความจริงเธอก็ต้องไปหาชายในฝันที่สวมหน้ากากเมื่อต้นเรื่องจำได้ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ชายในฝันนั้นสามารถบอกทุกอย่างให้กับเธอรับรู้ได้ว่าเธอนั้นเป็นใครกันแน่พอพูดจบทุกอย่างเอาสารมาส่งอีป้าหลุยนี่ก็ได้เดินจากไปเหมือนเดิมมึงจะบอกกูให้จบ จบก็ไม่ได้เนาะอีป้าหลังจากนั้นอีน้องเมย์ก็ได้ไปนั่งถักปลอกหมอนรูปนกสีแดงอีกหนึ่งใบเพื่อคั่นเวลารอสามีอย่างไอพี่วิลเลียมนั้นกลับมาจากทำงานพอพี่วิลเลียมกลับมาเห็นก็ต้องถึงกับตกใจว่าเมียกูเนี่ยได้ถักปลอกหมอนรูปนกสีแดงอีกแล้วแต่เรื่องที่วิลเลียมต้องตกใจมากกว่านั้นคืออีน้องเมย์บอกว่าวันนี้อีป้าหลุยคนดีคนเดิมนั้นได้บุกมาหาเธอที่บ้านและก็ได้บอกให้เธอนั้นเข้าไปหาชายที่ใส่หน้ากากในฝันอีกครั้งถ้าเธอนั้นอยากรู้ความจริงทุกอย่างว่าเธอนั้นที่จริงนั้นเป็นใครกันแน่วิลเลียมที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้รีบพูดตัดบทและก็บอกเธอว่าอย่าไปเชื่ออีป้าหรือว่าเข้าไป